เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับโอ้โหไม่ได้อัดคลิป Overwatch ตั้งนาน วันนี้เราจะมาแนะนำ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับของ genji นะครับนั่นก็คือ High Jump Genji นั่นเอง สงสัยแล้วสิว่ามันคืออะไรนั่นคือการ กระโดด แบบพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วของ genji นะครับพูดไปนี้อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปสาธิตกันให้ดูดีกว่าแล้วก็จะมีการสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถเอาไปฝึกกันได้ถ้าเกิดสามารถเอาไปใช้ในการต่อสู้จริงได้เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับโอเคไปชมกันเลยดีกว่า ครับสำหรับ highjump ของ genji คืออะไร highjump ของ genji ก็คือเป็นการกระโดดนะครับแล้วก็กด Swift Strike นะครับหรือว่ากดตัว shift ของเรานั่นเองเพื่อให้พุ่งไปข้างหน้าแล้วจังหวะให้ shift ไปกดตรงขอบ ของบริเวณที่เราต้องการจะกระโดดพอดีแล้วก็กดกระโดดซ้ำอีกรอบพร้อมกับกดปุ่มเดินหน้า ก็สามารถทำให้ genji กระโดดไปทิศทางที่เรากดไว้แบบพุ่งอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการฝึกนะครับก็สามารถจะ create custom map นะครับแล้วก็ไปฝึกฝนกันได้ซึ่งทิศทางการพุ่งระยะการพุ่งก็อยู่ที่ทิศทางของเราในการเล็งนะครับพยายามเล็งให้ดีๆก่อนว่าเราต้องการจะพุ่งทางไหนซึ่งองศา ก็มีผลต่อระยะการพุ่งด้วยเช่นกันนะครับอย่างตอนนี้ผมก็พยายามจะเล็งขอบนะครับว่าจะไม่ให้พุ่งไปไกลเกินไปอย่างเมื่อกี้พุ่งแรงแล้วตกเหว แล้วก็กะว่าเดินใกล้สักนิดหนึ่งเล็ง แล้วก็เตรียมตัว ก็ landing ลงอย่างสวยงามนะครับคราวนี้เราไปดู map อื่นๆกันบ้างดีกว่า หลังจากได้ชมกันไปคร่าวๆนะครับ ก็คงขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วครับว่าจะไปฝึกฝนกันเยอะแค่ไหนแล้วนำไปใช้กับการเล่นจริงได้เยอะแค่ไหนนะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมเนี่ยคิดว่าเทคนิคการกระโดดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญ อย่างเช่นช่วง overtime ที่เราต้องการจะพุ่งไปถึงจุดหมายด้วยความรวดเร็ว เทคนิคการเล่น highjump ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดใครสนใจอยากให้ทำเทคนิคอะไรเพิ่มเติมของตัวไหนก็สามารถ request กันมาได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วก็ผมก็จะทำคลิป แล้วก็แนะนำวิธีการทำให้ดู ถ้าเกิดใครชอบเทคนิคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ติดตามผลงานอื่นๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย